สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาส่งงานนอกสถานที่กันนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นรถ D-Max All New สองพันสิบสอง นะคะ เป็นตัว สองพันสิบสอง ตัว Spark นะคะ จากเดิมๆเลยนะพี่ๆ รถคันนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน All New สองพันสิบสอง ตัวเตี้ยนะคะ วันนี้นะคะได้มาจัดเป็นชุดแปลงหน้าอัพหน้านะคะ เป็นตัว Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ นี่ รายการเปลี่ยนของคันนี้นะคะ จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แก้มเลยนะคะ ที่เปลี่ยนโป่งเป็นโป่งตัวสูงของ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ รับมากับตัวฝากระโปรงหน้าคาร์บอนมอนซ่าทรง M แบบนี้เลยนะคะ ลายผ้า F1 สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ แล้วก็ไฟหน้า Mu-X นะคะ เป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่นะคะ พร้อมกับชุดกระจังหน้านะคะ เป็น Mu-X สองพันยี่สิบสาม เต็มระบบเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะมีช่องลมนะคะ ก็มีคานกลางนะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมฝาครอบไฟตัดหมอกแบบนี้เลย กันชนหน้าเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ อะไหล่แท้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีรอบคันนะคะ เปลี่ยนสีทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีเทาแลมโบ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สวยๆแบบนี้เลยจากรถสีบรอนซ์นะคะ นี่ให้ดูงานกันเลยนะคะ สีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายละเอียดการแปลงนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลย วันนี้ฉุกละหุกนิดนึงนะคะ มาส่งงานนอกสถานที่พอดีจะส่งรถลูกค้าแล้วนะคะ ก็เลยแวะมา อ่าให้ชมสวยๆกันนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมสันแก้มนะคะ ตรงเหลี่ยมตรงสันแบบนี้เลยนะคะ พี่ความห่างความชิดระหว่างประตูกับแก้มนะคะ คือเนียนมากๆนะคะ นี่สันแก้มก็รับมากับตัวสันกันชนแบบนี้เลยนะคะ มีเหลี่ยมมีเว้าให้นะคะ มีพลาสติกซุ้มล้อนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของ D-Max สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ เป็นตัวท็อปเลยตัวสูงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราพาไปชมงานแปลงภายในกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ แปลงหน้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่นะคะ การแปลงจะสวยลงตัวขนาดไหนไปชมเลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มตั้งแต่บานพับเลยนะคะ บานพับฝากระโปรงซ้ายขวานะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นใส่ของ สองพันยี่สิบสาม นะคะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูงานกันนะคะ รายละเอียดจุดยึดต่างๆนะคะ ตรงนี้เราก็สร้างขึ้นมานะคะ นี่งานสนิทงานเนียนแบบนี้เลยนะคะ นี่ฝั่งแก้มนะคะ โครงรถยังเหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้ตัดต่อไม่ได้แปลงนะคะ เราจะสร้างจุดยึดขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย ให้ดูงานรายละเอียดกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ งานสวยๆนะคะ แล้วก็จะมีก้อนนะคะ มีก้อนที่เปลี่ยนเป็นของ D-Max สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใส่กับ Mu-X ได้นะคะ ตัวปิดก็ใส่ได้ปกติเลยนะคะ ปิดติดปิดช่องให้แบบนี้เลยพี่ อ่า งานสวยๆ สีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้แบบว่า นี่พ่นข้างข้างในด้วยนะคะ เป็นสีเปลี่ยนสีเป็นสีเทาแลมโบนะคะ จากรถเป็นสีบอลนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ สวยๆแบบนี้เลย รับประกันสีให้นะคะ อ่า ก็จะได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะ ฝากระโปรงมั่นซ่าแท้เลยนะคะ อ่า เปลี่ยนเลยนะคะ ทำให้รถดูเปลี่ยนมาก เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้ก็พลาสติกซุ้มล้อนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ งานสนิทแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูความห่างความชิดระหว่างแก้มกับกันชนนะคะ อ่า แล้วก็ดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสันแก้มของตัว D-Max สองพันยี่สิบสาม นะคะ ของตัว Mu-X ก็เหมือนกันนะคะ รับมากับเหลี่ยมกันชนได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นี่ความห่างระหว่างแก้มกับประตูนะคะ คือขนาดประมาณเดิมนะคะ รถแท้เลย สวยๆเนียนๆค่ะพี่ๆ จากรถสีบอลนะคะ คันนี้นี่เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเทาแลมโบทั้งคันเลยนะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราเก็บรายละเอียดให้ยิบเลยแบบนี้เลยนะคะพ่นนอกพ่นในนะนี่ให้ดูกันเลย นี่ภายในนะคะ ภายในเราก็เก็บงานให้นะคะพี่ นี่ให้ดูงานกันเลยนะคะ เก็บนอกในเลยนะคะพี่พี่นี่สวยๆเลยนะคะ อ่า เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเป็นแค่สีเทาแลมโบข้างนอกนะคะ ข้างในเราก็เก็บงานให้แบบนี้เลยนะคะพ่นนอกพ่นในนะคะ รายละเอียดคือแบบยิบเลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่า ให้ดูกันเลยนะคะ อาจจะส่งงานมืดไปหน่อยนะคะพี่ๆ นี่สวยๆเลย พอดีลูกค้า อ่า รีบมาส่งรถลูกค้านะคะ รถคันนี้ นี่ข้างหลังนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะ กระบะเป็นกระบะสแตนเลสนะพี่นี่ กระบะพี่เขาเป็นสแตนเลสนะคะ เราเก็บงานให้แบบยิบมาก สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าเป็นปลื้มอ่ะ รับรถจำรถตัวเองไม่ได้แน่นอน <laughs> นี่ค่ะ ให้ดูงานกันเลยนะคะ อ่า แบบนี้เลย สวยๆ เนียนๆเลยค่ะพี่ เอ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พ่นกระจกพ่นหลังคาคือเก็บยิบเลยนะคะพี่ให้ดูงานกันเลยนะ เปลี่ยนสีทั้งคันนะคะเป็นสีเทาแลมโบ อ่าประตูอีกหนึ่งฝั่งค่ะ นี่ ให้ดูรายละเอียดกันเลยนะคะพี่พี่ เก็บแบบ กริบมากนะคะ นี่เปลี่ยนเป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะ จัดให้หล่อๆไม่ผิดหวังค่ะพี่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 ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถกดติดตามสอบถามร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่นะคะ ติดถนนใหญ่เลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้มด้วยนะคะ อ่า พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนอัพหน้านะคะ จากรถ All New สองพันสิบสอง นะคะ ไม่ว่าจะอัพเป็นตัว D-Max หรือว่าตัว Mu-X นะคะ ได้ถึง สองพันยี่สิบสี่ เลยตัวปัจจุบันเลยนะคะสสามารถสนใจสอบถามร้านตั้มได้เลยนะคะ แล้วก็เรามีบริการเปลี่ยนสีด้วยนะคะ นี่รถคันนี้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ จากสีบรอนซ์นะคะ เป็นสีเทาแลมโบนะคะ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ มากๆเลยนะคะ ที่กดเข้ามาชมแล้วก็กดเข้ามาติดตามกันนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวขอตัวไปส่งรถลูกค้าก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ